สวัสดีค่ะตำแหน่งที่6ตำแหน่งที่6มาดูนะคะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ไปทำคลิปในห้องนะคะก็เลยทำเสียงดังมากไม่ได้ ตำแหน่งที่6เลยค่ะ เดินไปอยู่ใกล้เขาเลย นี่ <laughs> อยู่ตรงนี้นะ คุณได้ชีวิตใหม่ คุณได้รับการปกป้อง จากท่านท้าวเวสสุวรรณ เฮ้ย ใช่เหรอเดี๋ยวแป๊บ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  ใคร คุณ คุณนั่นแหละ คุณนี่แหละคุณเนี่ยเสื้อขาวอ่ะ ชีวิตใหม่ของคุณนะแล้วก็จะ อุดมสมบูรณ์อยู่คนเดียวนะคะอยู่คนเดียวคุณจะสวยและรวยมากคุณจะหล่อและรวยมากครับผม คุณจะได้รับการปกป้องจากท่านท้าวเวสสุวรรณท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านพ่อพญายม ท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณ พ่อตากสินมหาราชก็เป็นได้ คือ ให้ท่านไปสังเกตดูนะ ว่าองค์ไหน ที่ ท่านทรงม้านะ ก็ น่า ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละที่ท่านดูแลปกปักรักษาคุณนั่นแหละ ชีวิตใหม่ของคุณใช่ไหม ก็คือกรรมดีที่คุณสร้างนี่ไง ใช่ไหมกรรมดีที่คุณสร้างก็คือจะเกิดผล พอผลบุญที่คุณชอบสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ย แผ่บุญแผ่บารมีให้กับเราดวงวิญญาณอะไรก็แล้วแต่นะที่คุณทำที่คุณ แผ่เมตตาไปนะแบบทุกชาติทุกศาสนาที่คุณทำนะที่คุณแผ่ไปนะ เวลาคุณสวดมนต์ใช่ไหมคุณตั้งจิตอธิษฐานแผ่บุญแผ่กุศลใช่ไหมปลดปล่อย เนี่ยอะไรก็แล้วแต่สิ่งนี้สำเร็จผลทำให้คุณอะ ร่ำรวยมีเงินมีทองเพราะคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาด้วยไงสิ่งนี้ก็เลยเกิดผล ต่อให้ใครแช่งชักหักกระดูกคุณแบบว่าเอ้ยไม่ให้คุณมีอะไรที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตคุณ ฝันไปเถอะ สิ่งนี้ คือผลบุญของคุณ ใครก็ขวางผลบุญบุญวาสนาของคุณบ่ได้เขาอยากจะขวางบุญบารมีของคุณใช่ไหม หรืออาจจะทำอะไรที่ไม่ดีก็ได้เช่นชักหักกระดูกหรือทำอะไรก็ได้ให้คุณแบบ ตายไปจากโลกนี้อะไรเงี้ยนะ มันเป็นบุญบารมีของคุณมันเป็นชีวิตของคุณ ไม่มีใครมากำหนดได้ว่าเอ้ยอยากให้คุณตายพรุ่งนี้คุณจะตายพรุ่งนี้ มันเป็นไปไม่ได้เขาคิดว่าเขาเป็นใคร ใช่ไหมเอาอะไรมาตัดสิน เจ๋ย นี่ สิ่งที่คุณสร้างสิ่งที่คุณทำคุณไม่ต้องห่วงคุณจะได้รับความยุติธรรมกับทุกสิ่งอย่างนี่ไง นี่อะไรที่คุณไม่ได้รับความยุติธรรมคุณจะได้รับความยุติธรรมกับทุกสิ่งอย่างที่คุณทำที่คุณสร้างหรือใครคิดอะไรไม่ดี สิ่งเหล่านั้นมันก็จะวนตีกลับไปหาเขาหมดเลยหรือสิ่งไหนที่ และคือท่านเหล่านี้คือจะปกปักรักษาคุ้มครองคุณ เพราะคุณเป็นคนดีไง ใช่ไหมล่ะ คนดีคนดีขี้เหร่ก็ได้ใช่ไหมล่ะ คนไม่สวยก็เป็นคนดีได้ ไม่จำเป็นต้องสวยเลิศเลอ perfect นี่ชีวิตคุณได้รับการปกป้องกับทุกสิ่งอย่างคุณจะได้รับความยุติธรรมกับทุกสิ่งอย่างอะไรที่คุณไม่เคยได้รับความยุติธรรม อะไรที่เป็นของคุณคุณจะได้กลับมาคืนหมดเลย ใครที่มีวาจาอะไรก็แล้วแต่หรือบดบัง พยายามที่จะบดบังบุญบารมีของคุณใช่ไหมบุญวาสนาของคุณใช่ไหม อำนาจวาสนาบารมีของคุณใช่ไหมไม่เกิดผลค่ะ เขาคิดว่าเขาเป็นใครก็จะทำเพราะความอิจฉาริษยา โธ่เอ้ย นี่ คุณจะได้รับความยุติธรรมกับทุกสิ่งอย่างไม่ต้องห่วง นะ คนไม่ดีอ่ะมันก็พูดไปเรื่อยเปื่อยอะไรมันอิจฉาไง เพราะเขาอยากได้บุญบารมีของคุณบุญบารมีของใครของมันมันแย่งกันไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะ แม่นบอ อะไรก็แล้วแต่มันเป็นของคุณอ่ะเขาก็แย่งชิงไปไม่ได้เขาคิดว่าเขาแย่งชิงไปได้แต่สิ่งนั้นที่เขาแย่งชิงไปได้มันอาจจะ คือเอาง่ายๆมันไม่ใช่ของคุณไงแม่นบอนั่นแหละเขาถึงเอาไปได้ไงอะไรที่เป็นของคุณโดยเนื้อแท้ เขาไม่สามารถเอาไปได้ครับผมไอ้ที่เขาเอาไปได้นั่นน่ะมันโบแมน นั่นมันไม่ใช่ของคุณครับผม คุณจะได้สิ่งที่มันเหนือความคาดหมายมากกว่านั้นที่พวกเขาเหล่านั้นไม่คาดคิดและสิ่งที่เขาได้ไปนั่นก็คือ เขาไม่คาดคิดว่าอะไรที่เขาได้ไป พนันกันดูได้เลยว่า มันคืออะไรนะคะ มันคือวิบากกรรมนะคะที่เขาได้ไปนะคะ ขอโทษนะคะเมื่อกี้พูดคำว่าพนัน บ้าไม่ได้พูดเลยอ่ะพูดผิดคำขออภัย ขอคำมาโอ้ย ตกภาษาไทยวรรณคำขอขมานะคะอย่าถือสานะคะมาดูตำแหน่งต่อไปตำแหน่งต่อไปเป็นตำแหน่งที่7นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะสาธุ เขาได้เวรกรรมของคุณไปค่ะเขาไม่รู้ตัวเขานึกว่าเขาได้โชคลาภแต่เขาได้เวรกรรมของคุณไปค่ะ